ครับอันนี้กำลังจะขึ้นมาที่ ห้วยแก้วนะครับก่อนจะถึงห้วยแก้วนะครับเราก็จะเห็น อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยนะครับซึ่งเป็นที่เคารพของคนเชียงใหม่กัน นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับค่อนข้างจะ หาที่จอดยากหน่อยนะครับจนช่วงเย็นๆอย่างนี้นะครับเนาะ ก็ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปากทางที่จะขึ้นไปบนน้ำตกห้วยแก้วนะครับเดินตามมานะครับ มีของขายนะครับ มีร้านค้า ครับอันนี้ก็น้ำตกห้วยแก้วนะครับ เราก็จะเห็นนะครับอันนี้ก็จะเป็น ร้านค้าข้างทางนะครับ ค่อนข้างจะ มีสินค้าหลากหลายนะครับเนาะ มีเสื่อมีอย่างให้เช่า นะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นของทอดนะครับที่มีขายตามรายทางนะครับมีแมลงมีอย่างหลายอย่างนะครับผม แล้วก็ ก็จะขึ้นไปแล้วนะครับมีละออนตัวน้อยๆมาตัว ตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้เป็นป้ายนะครับป้ายห้ามนำสุราเครื่องดื่มเข้ามาทางในแล้วก็มีการกำหนดการท่องเที่ยวเที่ยวชมด้วยนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ห้ามขายของหรือหาผลประโยชน์นะครับแล้วก็ ห้ามทิ้งขยะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เรากำลังจะขึ้นไปนะครับซึ่งตอนนี้เราจะเห็นต้นมงต้นไม้นะครับ ค่อนข้างจะหายไปเยอะเลยนะครับเนาะ ก็น้ำก็พอมีนะครับเนาะ ลองดูไป ก็มีคนมาเล่นนะมาพอสมควรครับ ครับอันนี้เป็นบอกว่าน้ำตกห้วยแก้วนะครับสายน้ำแห่งความทรงจำนะครับ เส้นทางเดินธรรมชาตินะครับ เพื่อความเข้าใจเรื่องราวธรรมชาตินะครับเส้นทางเดินธรรมชาตินี้เป็นเส้นทางที่เลียบ สายน้ำตกห้วยแก้วนะครับผ่านแนวป่าไปสิ้นสุดณที่จุด จอดใกล้ครับวังบัวบานริมถนนขึ้นดอยสุเทพนะครับระยะทางหกร้อยเมตร ใช้เวลาเดินทางสี่สิบนาทีนะครับ เส้นทางนี้มีความยากระดับปานกลางบางช่วงก็ขึ้นบันไดเป็นทางยาว และเลียบหน้าผาต้องใจความระมัดระวังครับเด็กๆก็ต้องดูแลกันหน่อยเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม อากาศก็ยังค่อนข้างจะร่มรื่นอยู่นะครับเพราะว่า ยังมีนักท่องเที่ยวนะครับที่มาแอวกัน มากมายนะครับ น้ำก็ยังใสสะอาด ครับอันนี้ก็เป็นบริเวณ รอบๆที่เราขึ้นมาคือเด็กๆอาบน้ำกันนะครับ ผู้คนก็มาลบร้อนกันเยอะนะครับน้ำตกก็ยังคง ความสวยไว้อยู่นะครับนะยังคงความสวยไว้อยู่ นี่มาเลย อ่านี่ก็บริเวณรอบๆแอ่ง ที่เด็กๆจะเล่นกันนะครับผม นะครับพอเห็นน้ำยังใสอยู่นะครับ ครับนี่แหละครับน้ำตกห้วยแก้วนะครับห้วยแก้ว น้ำตกห้วยแก้วนะครับยังเป็นเสน่ห์ของนครเชียงใหม่อยู่